รีดน้ำนี่คือแบบว่าฟังเสียงได้เลยอะน้ำแบบฟืดฟืดฟืดมันตอบโจทย์ดีอะแต่ผมมาจบที่ CST ดีกว่า
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแอดมินเองอีกแล้วนะคะกับรายการ CST Talk บอกเลยนะคะว่าวันนี้แอดมินเมย์ต้องสวยนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาคุยกับเขาคนนี้นะขับรถนะคะ XMAX แต่ใส่ยาง SC05 ใครบอกว่า Yamaha XMAX ใส่ SC05 ผมไม่ได้ ไปคุยกับเขาเลยฮะว่าเป็นยังไง ไปดู และนี่คือคนไทยคนแรกค่ะ ลูกค้าคนแรกของ CST มารอถึงการเปิดตู้นะคะ และวันนี้เรากลับมาสัมภาษณ์เขาอีกเช่นเคย เพราะเขาเคยสัมภาษณ์ไปแล้วนั่นเอง แต่ครั้งนี้เขามากับยางรุ่นใหม่ของเรานะคะ ก็นั่นก็คือ CM SC05 อ่ะหวัดดีฮะลูกค้าคนพิเศษของดิฉัน
ดีครับ ครับผม
คุณเปลี่ยนเป็น SC05 ปกติคุณใช้ SC01
SC01 ครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ เป็นใครจากไหนคะ
สวัสดี สวัสดีครับชื่อเอครับจาก TikTok Ducky Touring ครับ
เรามาคุยเรื่อง feedback ของ SC05 ดีกว่า
มาเลยครับ
พี่ใส่รถรุ่นอะไร
XMAX ครับ XMAX 300ครับปี19
แต่คุณใส่ SC05 ก็คือ feel แบบ Adventure
Adventure Touring
แปลว่าการใช้งานของคุณเป็น
เป็นแบบ Touring Sport
Touring Sport ได้ข่าวว่าได้ยางปุ๊บไปเที่ยวเลย
test เลยเที่ยวเลยครับ
ไปเที่ยวไหนมา
ภูทับเบิกนาสะอุ้งครับ
feeling เป็นยังไงคะ
feeling ของรถโดยรวมโอเคทุกอย่างครับเกาะถนนดีลุยได้ครับ
เรื่องรีดน้ำดีกว่าเจอน้ำบางอย่าง
ต้อง โดนมาแล้ว
เยอะแค่ไหนไอ้คำ
ชุ่ม ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ
ชุ่มฉ่ำ
ที่น้ำนี่คือแบบว่าฟังเสียงได้เลยอะน้ำแบบฟืดฟืดฟืดออกไปเลย
ฉะนั้นไม่ต้องกลัวละเรื่องฝน
ใช่
และลุยล่ะ ลุยได้ทางไหนได้บ้าง
ดินทรายดินแดนดินโคลนครับ
ฉะนั้นใครที่ใส่ลุย adventure ฉะนั้นเหมาะแน่
แน่นอนสิครับ
เรามาพูดถึงทางดำบ้างนะ
โอเคอยู่นะดูดถนนดีด้วย
ดูดี
ดูดดีกว่าเลย
ฉะนั้นคนที่ใช้เนี่ยคุณไม่ต้องซีเรียสแล้ว คุณใช้ได้ทั้งทางดำทาง adventure เมย์ให้พี่เทียบกับ
เจอ
SC01 ต่างกันยังไงดีกว่า
มันเหมาะเป็นคนละสายครับถ้าไป01คือคุณไปสปอร์ตไปเลยจ๋าๆไปเลย
ทางดำ
ทางดำเดียวๆเลยครับแต่ถ้าคุณจะมาทาง adventure เนี่ยกึ่งทางดำ05ตอบโจทย์สุดครับ
ทีนี้เราลองมาถามในเรื่องของการเซ็ตรถของพี่มั่งดีกว่าลมยางหน้าหลังเป็นไงบ้าง
ลมยางหน้าหลังใช้ประมาณ 30-35 ครับ
แล้วถามหน่อยตั้งแต่เปลี่ยนไป ประมาณกี่กิโลละ
น่าจะอยู่ราวๆ 2,000 กว่าโลละ
2,000 กว่าโลละ คิดว่ายางตัวเนี้ยน่าจะใช้ได้กี่กิโล กับราคาด้วยนะ กับราคา 3,490 บาทต่อคู่
ถ้าผมใช้แล้วใช้แบบ touring แบบนี้ทุกวันอ่ะผมน่าจะอยู่ที่เอา delay 20,000 up ไว้ก่อน เพราะว่าผมมองจากยางทุกๆเส้นแล้วอ่ะการใช้หน้ายางอ่ะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ลมยางไม่เท่ากันเหมือนกัน
อือฮึ
มันจะบอกโจทย์ตอบโจทย์ได้ยากทุกอย่างมันอยู่ที่คนขับอ่ะคนขับคุณจะขับเร็วขับแรง คุณโหลดต่ำโหลดอะไรอันนั้นแล้วแต่คุณ
มีผล
มีผลหมด
หมดทุกอย่างมีผลหมดรู้สึกยังไงทำกับราคาที่ CST เอาออกมา
มันโอเคอะมันตอบโจทย์ดีอะสำหรับคนที่สู้ในราคานี้ได้หรือคุณจะสู้ราคาอื่นก็แล้วแต่คุณแต่ผมมาจบที่ CST ดีกว่า
ปีที่แล้วเรามาใหม่ ก็พี่เขาก็ใช้ปีนี้เข้าปีที่2ก็ยังใช้
ใช่ ใช้อยู่
ก็ถ้าใครอยากติดตามไงมีช่องทางให้เมย์ติดตามพี่ไหม
ถ้าหลักๆเลยเป็น TikTok ครับ
TikTok
ครับผม
ชื่อช่องอะไรคะ
Ducky Touring ครับ
ดักกี้เอาอย่างงี้ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ Ducky Touring ค่ะตึ้งก็วันนี้ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่า
ครับ
มาหานะจ๊ะบอกเลยว่าตัวตึง
ครับ
ตัวตึงถ้าใครอยากดูทริปการท่องเที่ยวต่างๆที่เขาก็สามารถดูในช่อง TikTok ได้
ได้ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่สละเวลามาถ้าใครอยากติดตามข่าวสารดีๆหรือรีวิวดีๆนะคะของยาง CST ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ CST MOTO Thailand หรือว่าที่รายการ CST Talk แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ
จ้า
บ๊ายบาย
บ้า